สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับเนาะ ก็ วันนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วนะครับเนาะ ก็ เดือนนี้หวยก็ออกวันที่สองนะครับเนาะก็ ยังมีเวลาอีกวันนี้วันหนึ่งนะครับเนาะ แอดก็เร่งหาคลิปนะครับวันนี้อาจจะมีสองคลิปนะครับเนาะ ก็พยายามลงให้ทันเนาะ <laughs> ลงให้หมดนะครับส่วนคลิปไหนไม่ทันก็เอาไปสรุปโค้งสุดท้ายกันแล้วกันนะครับ ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งที่วัดปทุมวันด้วยนะครับเนาะ ก็ สวัสดีครับช่างโด
สวัสดีครับ
โอ้โหยังไงช่างโดเงียบหายไปเลยนะ
ครับผม
โอ้ไม่ฟงไม่ฝันกันเลยเนาะ
มันฝันแต่ว่ามันไม่มีประเด็นอะ
เออ อ๋อไม่มีประเด็นเนาะ
ครับผม
เออแล้วยังไงรถไม่ฝันเห็นมั่งหรือเปล่าฝันเห็นมั่งไหม
ไม่มีวี่แววเลย
เหรอ
ตั้งแต่
ตั้งแต่ครั้ง
ที่ว่ามันออก
ใช่ไหม
ข่าวก่อนอะ
เออ
เออทีนี้มันก็ไม่มีวี่แววมาอีกเลย
อืมไม่ฝันถึงเลย
ครับผม
อืม แต่ได้ข่าวว่างวดนี้ขับรถไปเหยียบงูมาใช่ไหม
ครับ
ไอ้รถรถอะไรมอไซค์เหรอ
รถมอเตอร์ไซค์คันเนี้ย
อ๋อ เอออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมานี้ก่อนเดี๋ยวเราไปเข้าความฝันก่อนเนาะ
ครับผม
เออยังไงงวดนี้ช่างโดะความฝันมีประเด็นอะไรน่าสนใจครับ
ก็ผมฝันว่าผมได้ไป งานเด็กวันเด็ก
อืม
อืม งานวันเด็กแล้วทีนี้ผมก็ไปเดินเที่ยวในงานวันเด็กเดินไปเดินมาดูเขาเด็กเขาเต้นกันพอ เด็กเขาเต้นกันทีนี้ มีเด็กเขาจะลงเวทีแล้วทีนี้สักพัก มียายคนหนึ่งแก่ๆ
อืม
อืมเขาเดินมาจากไหนไม่รู้นะ
อ๋อแต่งตัวยังไงฮะ
เออ แต่งตัวเป็นคนกับเสื้อผ้าเก่าๆผมกระเซาะกระเซิงสีขาวๆ
อืม
อืมแกเดินมาคนเดียวแล้วทีนี้ แกมายื่นกระดาษสีขาวๆให้ผม
อืม เออ
เออแต่แกยื่นสีกระดาษเก่าๆแต่แก
อืม
แกแค่ยื่นให้เฉยๆนะแต่ในกระดาษผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรนะ
อ่า อ๋อไม่ได้ดู
เออ ไม่ได้ดูแต่ว่าแกเป็นคนพูดพูดขึ้นมาแทนไง
อ๋อ อ๋อ
แกพูดเขาว่า เอาไปนะ หนึ่งหกสี่ เออแกพูดแค่นี้แหละ
อืม อืม
ด้วยเขาว่าหนึ่งหกสี่ แล้วทีนี้ ผมก็ลืมตาขึ้นมาพอดีเลย
อ๋อ ตื่นเลย
ตื่นเลย
อืม
แล้วก็ผมมัน นอนคิดทบทวนดูนะเอ้าคนแก่มาจากไหนมาให้เราหนึ่งหกสี่หรือว่า
อืม
แกให้ ตัวเลขอะไรหรือเปล่า ผมมาคิดอยู่ในใจนะอืม
อ๋อ อ๋อแต่ตื่นมากี่โมงช่างช่วงเวลาฝัน
ก็ประมาณหกโมงแล้วแหละ
โอ้โหเช้าแล้ว
เช้าแล้ว
อืม
แค่นั้นแหละความฝันนะ
อืม แต่ในกระดาษนี้ไม่ได้เปิดดูว่าอะไร
แต่ว่าในกระดาษเนี่ยไม่ไปดูคือแกยื่นให้ให้เฉยๆไง
อ๋อ
อืม
ยื่นให้แต่บอกเลข
เออ ยืนให้แต่บอกเลข
อ๋อก็ต้องตัดเล่นเนาะ
ครับ แต่ที่แน่ๆนะระวังอย่างเดียวคือเลขหกกับเลขเก้าเนี่ย
เออ อ๋อ
อืม
เนาะ
มันกลับ
หนึ่งเก้าเนาะหนึ่งหกเนาะ
ครับ
เออผมไม่แน่เนาะหนึ่งหกก็เลขดังหรือเปล่า
ครับผม
อืมอืม
เพราะอีกอย่างฝันมันเป็นงานวันเด็กด้วย
อ๋อเหรอ
อืม
งานวันเด็กจะตีไงเด็กก็หนึ่งว่า
ครับผม
ก็แค่นั้นเนาะความฝัน
ครับ
อืมเดี๋ยวไปดูทะเบียนรถกันครับช่างโดะยังไงขับไปยังไงไปเหยียบงูเหยียบไหมหรือตัดหน้า
ครับ คือ เหยียบเต็มๆเลยอะ
อ๋อ
คืองูเขาวิ่งตัดหน้า
โหนี่นะครับพี่ซี
งูวิ่งมาตัดหน้าเลยนะ
อ๋อ ตัดหน้าแล้วก็เหยียบเลย
อืมตัดหน้ากระชั้นชิดเลยอะ
กลางลาน อ๋อ
วิ่งแบบมายังไงอะ
อืม โหในนี้ก็มีหนึ่งด้วยนี่
ครับผม
หนึ่งข้างบนหนึ่งเก้าหนึ่งหกได้เนาะ
ครับ ครับผม
แต่ที่เด่นๆก็น่าจะเป็นเก้าเก้าเนาะ
ครับ
อ๋อ ก็ ก็แค่นั้นเนาะช่างโดเนาะ
ครับผม
เออก็ มีเลขฝันที่ยาย ให้เนาะแล้วก็เลขทะเบียน
ให้ ครับ
รถนะครับ
ครับผม
อืม ก็น่าจะแค่นี้เนาะช่างโดเนาะ
ครับ
เอาละครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะครับช่างโด รอบนี้ก็ เรามาลองดูนะครับว่างวดนี้ช่างโดจะมาหวยฝันหรือว่า ฝันว่าคนแก่ยื่นกระดาษให้นะครับแต่บอกหวย หรือว่าจะมาเลขทะเบียนรถนะครับยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกับที่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เก็บติดตามนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงเนาะช่างโดเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะมารถหรือว่ามาความฝันนะครับ
ครับผม ครับ
เอาละครับสวัสดีครับช่างโดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ